สวัสดีค่ะ สวัสดี FC หัวหน้าจร๊ยจ้ะ หลังจากที่ เหนื่อยจาก รถเกรเดอร์งอแง เนาะขาเดี้ยงไปเหลือ5ล้อนะทุกคนเนาะตอนนี้กลับมาปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่สะสายโท10ค่ะทุกคน ตอนนี้เจ๊พึ่งหัวหน้าจร๊ยน้องเล็กกีตาร์ป่าเย้ย ทั้งหมดทุกทีมในทีมงานนะคะ อยู่ที่สระ มาสูบอันนี้สระอีกลูกหนึ่งนะที่เจ๊พึ่งกับหัวหน้าจร๊ยเคยพูดเอาไว้ว่ามันจะมีสระ2ลูกอันนี้สระลูกที่2สระลูกที่1ก็สระ5ไร่ สระที่นี่ก็ใหญ่แต่ ไม่น่าจะถึง5ไร่หรืออาจจะถึง5ไร่ก็ไม่แน่ใจนะทุกคนนะ นู่นน่ะเดี๋ยวคอยดู เห็นไหม นู่นประมาณ5ไร่ ก็คงจะ5ไร่เท่ากันแล้วแหละค่ะ ก็ได้รับมอบหมายให้มา สูบน้ำเอาท่อซิ่งมาค่ะทุกคนค่ะไหนอะเจ๊เพิ่งเปิดดูให้ท่อดูท่อซิ่งนี่ ท่อซิ่ง standby คอยแล้วค่ะทุกคน นี่เจ้าแมวยักษ์ฟันปีศาจจัดการ ทำหน้าที่ แต่งคันค่ะเพื่อที่จะเอาสูบซิ่งวางเนาะทุกคนเนาะ หัวหน้าก็ เตรียม หัวหน้าก็เหนื่อยเพราะหัวหน้าแหละทุกคน วันนี้เหนื่อยกันทุกคน ไม่ว่าใครค่ะทุกคนเหมือนกันหมดเลย วันนี้เจ๊พึ่งก็ขับรถทั้งวันเหมือนกันแต่ไม่เป็นไรค่ะมันมีอุปสรรคทำให้เราเข้มแข็งเนาะทุกคนเนาะสู้ไปด้วยกันจ้า มาเราก็มาดูหน้างานของหัวหน้าจร๊ยวันนี้กันเนาะค่ะเนาะ อาจจะค่ำๆมืดๆหน่อยนะทุกคนนะ ก็ พยายามมองเอาเนาะทุกคนเนาะอาจจะมืดหน่อยนะจ๊ะไม่ว่ากันนะ ไป โอเค หัวหน้าแต่งคันแล้ว โอ้ ตาต้าไม่ได้อ่านจาระบีเปล่า <laughs> ฮะ โอ้ อะไม่เป็นไรเดี๋ยวตอนเช้าเราค่อยดู บิดตัวไปละเอา ขุดละ เริ่มละ น่าจะสูบผ่านมานี่แหละทุกคนเนี่ย สูบให้มันไหลมานี่แหละ อ่ะไป น้องเล็กตาต้าลุย วันนี้เราพักกันอยู่ที่นี่นะคะทุกคนค่ะ เราพักอยู่ที่ สายโทร10นี่แหละจ้ะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเราต้องเฝ้าสูบซิ่งเนาะ ว่าจะสูบให้มันเสร็จภายใน1 คืนนี้คอยดูว่าจะเป็นยังไง โอ้ ปาดลึกหยุดอ้อย แข็งอยู่เด็ดอ่ะ ผ่านอยู่ผ่านอยู่ดอก เออ ล้อลอยเลยจ้า โอ้ย แมวยักษ์ได้เล่นน้ำแล้วทุกคน สมใจหัวหน้าจร๊ยแล้วแมวยักษ์ได้เล่นน้ำเนี่ย ตอนนี้ก็มืดๆหน่อยนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราค่อยมาชมบรรยากาศโดยรอบอีกทีหนึ่งเนาะ วันนี้ก็อาจจะมืดบ้างค่ำบ้างเนาะก็ เพื่อภารกิจของเราค่ะหลายหน้างานก็ไม่เป็นไร เนาะ สูบมืดก็ไม่เป็นไรหรอก ลุยไปก่อน อ่ะทุกคนคะ เมื่อกี้พูดถึงสหไร่เนาะอันนี้เปลี่ยนแผน แป๊บหนึ่งนะทุกคนนะเพราะว่าบ่อที่เราจะต้องสูบน้ำออกอ่ะมันจะมาโดนผลกระทบ ตรงสระเนี้ยแต่มันลูกสระมันลูกเล็ก ก็เลยว่าจะมาสูบให้เขาก่อนแล้วให้เขาจับคืนนี้ เราก็ค่อยสูบ ชั่วโมงถัดไปแล้วกันเนาะก็ประมาณสักไม่น่าจะถึง2 ชั่วโมงหรอก เดี๋ยวเอาสูบซิ่งลงแป๊บเดียว อ่ะหัวหน้าจร๊ยก็เพราะว่ามันเดินข้ามมาน่ะทุกคนข้ามถนนมา ไป มืดเลยทุกคนค่ะ เดี๋ยวไปเปิดทางน้ำก่อนให้น้ำมันไปทางไหนก็ไปเปิดทางน้ำก่อนละมั้ง
เดี๋ยวจะให้เขากั้นตรงนี้ให้หน่อยนึงก็ได้ให้น้ำมันลง กั้นตรงนี้ ให้มันไปให้มันลงสระ
ก็เอาฝาเหล็ก เอาฝาเหล็กไปปิดเลย ฝาเหล็ก ย่อย ฝาเหล็กก็เขียวรอดหนังตะกี้ไหม ถามเล่า ฝาเหล็กเจ้า เออ ที่เจ้าตั้งพันนาไหม ว่า
อันนั้นสูบซิ่งกำลังถอยมาโอ้ยมืดไปหมดเลยทุกคนเอ้ยนุ่นเห็นไหม
ไป
อ่ะ
เอาหัวลงมาเลย เอาหัวลงมา
โอเคค่ะทุกคนค่ะจะเพิ่งจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวไปโบกรถช่วยน้องเล็กก่อนจ้ะ